สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคณิตคิดวันละข้อนะคะ มาฝึกบริหารสมองด้วยกันด้วยการคิดคณิตศาสตร์กันทุกวันค่ะ วันนี้นะคะกลับมาตามคำเรียกร้องเลยคือน้องๆอยากให้สอนตรรกศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ วันนี้เลยมาเป็นข้อที่สองของตรรกศาสตร์นั่นเอง ตรรกศาสตร์อย่างที่พี่น้ำหวานบอกเนาะถ้าเราไปทบทวนแล้วก็ ทำตามพี่นะ เรามีทั้ง and or and then เนาะคือและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ แล้วก็นิเสธนะคะ มีอยู่ ห้า ตัวนั่นเอง ถ้าไปทวนรับรองตามทำตามพี่ทันแน่นอนค่ะ อ่ะ เรียกได้ว่าตรรกศาสตร์คือ logic ถ้าเราคิดเป็นนะคะ ก็เอาไปใช้ adapt กับทุกอย่างได้เลย ไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์นะ อืม วันนี้มาค่ะกับโจทย์ข้อนี้นะคะ เขากำหนดให้มี ประพจน์ทั้งหมด สี่ รูปแบบ P Q R แล้วก็ S ค่ะ เขาบอกว่า P แทนด้วย สี่กำลังสอง เป็นจำนวนคู่ ถ้าน้องอ่านอย่างนี้เขากำหนดให้อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องการบอกเราว่าข้อความของเราเป็นจริงหรือเท็จ น้องต้องวิเคราะห์ออกมาได้ค่ะ P เท่ากับ สี่กำลังสอง เราเป็นเลขง่ายๆเนาะ สี่กำลังสอง สี่ สี่ สิบหก ถ้ามันเป็น สิบหก ค่ะ แน่นอนว่าการเป็นจำนวนคู่ก็ต้องถูกต้องค่ะ ก็เป็น true เป็นจริง แต่ข้อ Q ค่ะ Q แทน สี่กำลังสาม เป็นจำนวนคี่ ในความจริงแล้วถ้าเราเป็น สี่คูณสี่คูณสี่ ทั้งหมดมันเป็นเลขคู่ค่ะ การเป็นเลขคู่คูณกันยังไงก็เป็นเลขคู่ ไม่มีทางได้ออกมาเป็นเลขคี่แน่นอน เออ คู่คูณคู่คูณคู่ยังไงก็ออกมาเป็นคู่ค่ะ ดังนั้นการที่เขาบอกเป็นจำนวนคี่เลยเป็นการพูดเท็จ เป็น false นั่นเอง R ค่ะ R แทนลบสี่กำลังสอง อุ้ยง่ายๆเลย ลบสี่คูณลบสี่ค่ะ ในความจริงคือลบลบเป็นบวก สี่คูณสี่เป็น สิบหก นั่นเอง เป็นจำนวนคี่ใช่หรือไม่ คำตอบก็เป็น false is เช่นกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า สิบสี่กำลังสี่ค่ะ เป็นจำนวนคู่ อย่างพี่น้ำหวานบอกเนาะ พี่น้ำหวานบอกว่า คู่คูณคู่คูณคู่คูณคู่ เลขคู่คูณเลขคู่ยังไงก็ได้ คู่ค่ะ สิบสี่ นี้เป็นเลขคู่ เลขคู่ยกกำลังสี่ค่ะ ยังไงก็ได้เลขคู่ สรุปเขาพูดจริงค่ะ เป็น true เมื่อเรารู้แล้วว่า P เป็น true นะคะ Q เป็น false R เป็น false แล้วก็ S เป็น true ค่ะ เรามาตอบคำถามเขา จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ค่ะ อันที่หนึ่ง ให้ประพจน์อันใหญ่มา ข้อความอันใหญ่มาบอกว่า มีค่าความจริงเป็นเท็จ จะเท็จจริงหรือเปล่านะ อ่ะ เราลองมาใส่ค่ากัน เริ่มต้นค่ะ P ของเราจากข้อความนั้นไซ P ของเราให้เป็น true ค่ะ อ่า S ของเราให้เป็น true ค่ะ แล้วก็ P เป็น true Q เป็น false และ R ค่ะเป็น false เวลาทำเราจะทำจากในวงเล็บก่อน เหมือนเราทำบวกลบคูณหารเนาะ เราจะทำในวงเล็บที่เล็กที่สุดก่อนค่ะ ตอนนี้ true and true ค่ะ true หรือ true คำตอบจะออกมาเป็น true ค่ะ อ่ะ พี่น้ำหวานให้ให้ข้อความอย่างนี้ค่ะว่า ปกติเอ่อ or เนาะ หรือ เออ ให้ให้ข้อมูลหน่อย อันนี้คือหรือ อันนี้ อ่ะ พี่น้ำหวานเขียนผิด อันนี้และค่ะ หัวคว่ำเป็นและ หงายเป็นหรือ อ่า and กับ or นั่นเอง บางคนแบบว่าถนัดเรียกอันไหนก็อันนั้นได้เลยเนาะ พี่น้ำหวานก็จะพยายามเรียกทั้งสองแบบ เพราะว่าน้องๆก็เรียนกัน บางโรงเรียนเรียน and บางโรงเรียนและอะไรประมาณนี้ค่ะ หัวคว่ำนะคะ พี่น้ำหวานจะจำว่ามันคือหน้าบึ้ง ถ้ามีผิดหนึ่งตัวเหมือนครูแบบโหดอะ ครูโหดโหด ผิดหนึ่งตัวเราจะให้เลยว่าข้อเนี้ยคือผิด อ่า อันนี้เป็น false and false and true เฮ้ย มันผิดหนึ่งข้อให้ผิดเลย ดังนั้น true and false ผิดหนึ่งข้อก็ให้ false เลย แต่ถ้าเป็น false and false ค่ะ หุยผิดทั้งคู่ขนาดนี้ยังไงก็ false การที่จะได้ true คือต้องถูกและถูกทั้งคู่ค่ะ true and true จริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงค่ะ อ่า แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ หรือเป็นหน้ายิ้ม หน้ายิ้มของเราก็จะเป็นใจดี ใจดีมากๆ ถ้าเป็น false and true ค่ะ เฮ้ย มีถูกสักข้อหนึ่ง งั้นให้ถูกแล้วกัน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ true and false ก็เช่นกัน ขอถูกข้อเดียว ให้ถูกเลย true and true ค่ะ อ่ะ true or true ค่ะ พี่นวัดพูดผิด true หรือ true ก็เฮ้ย มันถูกทั้งคู่เลย ยังไงก็เป็นถูกค่ะ แต่กรณีเดียวเท่านั้นที่จะได้ false คือ false or false คือเป็นผิดทั้งคู่ถึงจะใจดียังไงก็ตาม ก็ยังมองให้อยู่ว่า เฮ้ย มันก็ยังผิดอยู่ดี อ่า เอาเป็นใจดีกับใจร้ายนะ พี่น้ำหวานจำแค่นี้เลยง่ายมาก ดังนั้นในอันที่หนึ่งค่ะ จะเป็น true or true ถูกหรือถูกค่ะ ยังไงก็ถูกนั่นเอง ต่อมาค่ะ เราจะทำวงเล็บตรงนี้บ้าง ทำวงเล็บเล็กก่อนนะ เป็นหน้าบึ้งค่ะ true and false เฮ้ย ยังไงก็ให้ false ค่ะลูก อ่า ผิดหนึ่งข้อก็ผิดเลย ต่อมาค่ะ เราจะขยายมาทำวงเล็บที่ใหญ่ขึ้น คือวงเล็บนี้ วงเล็บนี้ค่ะ ให้เป็น false ไป false false ไป false ค่ะ มีกรณีเดียวที่ผิด กรณีเดียวที่จะออกมาผิดนะ คือ true ไป false อันนี้จะได้ออกมาเป็น false กรณีเดียวนอกนั้นจะใช้เป็นถูกหมดเลย กรณีนี้ค่ะเป็น false ไป false ผลลัพธ์ของมันก็เลยออกมาเป็น false นั่นเอง อ่ะ ขอโทษค่ะ ออกมาเป็น true เฮ้ อ่ะ วงเล็บใหญ่ไปแล้ว สุดท้ายค่ะ ตอนนี้เราจะเหลือแค่ true แล้วก็อันนี้เป็นถ้าเป็นก็ต่อเมื่อ true ก็ต่อเมื่อนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเหมือนกันจะเป็นถูกต่างกันเป็นผิดค่ะ เหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จ เหมือนกันเป็น true ต่างกันเป็น false <laughs> มาทุกคำเลย เหมือนกันเป็น true ต่างกันเป็น false ค่ะ อันนี้เหมือนกันแสดงว่าค่าความจริงของมันจะต้องเป็น true ค่ะ แต่ไอเนี่ยบอกว่าเป็นเท็จ แสดงว่าข้อนี้เขาให้มาผิดค่ะ เขาบอกเรามาไม่จริง อ่า ประมาณนี้ อ่ะ ลองเล่นอีกสักข้อหนึ่งนะคะ เราเอาทุกอย่างมาใส่ให้มันก่อนข้อมูล Q เป็น Q เป็น false R เป็น false P เป็น true S เป็น true ค่ะ อ่ะ จากข้อนี้ ทำอันที่เล็กที่สุดก่อนคือนิเสธค่ะ นิเสธเรามีอยู่สองตัว จาก G จากเท็จจะกลายเป็นจริงค่ะ จากจริงจะกลายเป็นเท็จ จากนั้นเราจะทำในวงเล็บค่ะ วงเล็บของเราหน้าบึ้ง false and true หน้าบึ้งขนาดนี้ยังไงก็ให้ผิดค่ะ ให้มาเป็น false สองตัวนี้ค่ะ หน้าบึ้งเหมือนกัน true and false อ่า ได้ออกมาเป็น false แน่นอน ยังไงก็ผิด สุดท้ายค่ะ เราจะเหลือแค่ false ไป false นั่นเอง เออ false ไป false มันคือก็ตอบ อ่า ถ้าแล้วนะคะ false ไป false ตัวนี้มีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็น false ค่ะ คือ true ไป false แสดงว่า false ไป false เลย จะได้คำตอบเป็นจริงค่ะ เออ ข้อนี้ก็เช่นกัน เขาบอกว่าข้อเนี้ยคำตอบเป็นเท็จ เท็จแน่ๆ แต่เราพิสูจน์แล้วว่าได้จริง ดังนั้นข้อนี้เขาก็พูดผิดเช่นกันค่ะ อืมพี่พี่น้ำหวานหวังว่าน้องๆทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วจะชอบตรรกศาสตร์มากขึ้นนะคะ จริงๆมันไม่ได้ยากสิ่งที่สำคัญคือเราอาจจะต้องไปจำว่า เออ แบบนี้ค่ะ ความหมายคืออะไรบ้างเนาะ อันนี้ทวนอีกครั้งนะคะ และของเราถ้ามันเป็นแบบหน้าบึ้งเป็นคนใจร้าย ถ้ามี false ตัวเดียวคือ false หมดเลย หน้ายิ้มค่ะ or หรือเป็นคนใจดีค่ะ มี true ตัวเดียว ถูกไปเลย true ไปเลย อันนี้ถ้าแล้วค่ะ ถ้าแล้ว true ไป false กรณีเดียวเท่านั้นที่เป็น false นอกนั้นเป็น true หมดเลย และสุดท้าย ตัวนี้ค่ะ เป็น อ่า ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อจะเป็นเหมือนกัน เหมือนกันตอบ true ต่างกันตอบ false ส่วนอันนี้นิเสธค่ะ ตรงข้าม ได้คำตอบเป็นตรงข้าม คอนเซปต์มีอยู่แค่นี้ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวค่ะสำหรับโอเปอเรเตอร์สำหรับวันนี้นะคะก็จบข้อนี้แต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้จะเป็นอะไรนั้นรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย